จัดฟันเสร็จแล้วทำไมฟันถึง relapse ฟันถึงล้มคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟัน วันนี้หมอแอลมีอะไรมานำเสนอครับ
เป็นคนไข้แบบเคสเยอะมากช่วงนี้จัดฟันรอบสอง
อ๋อ
รอบสามรอบสี่
<laughs> ก็หมายความว่าคลิปนี้ก็คือถ้าเราจัดฟันเสร็จแล้ว
ทำไมฟันมันยังล้มอีกอ่ะ
ทำไม ฟันมันล้มภาษาคุณหมอเขาเรียก
ทำไม
relapse ใช่
แล้วเรา
ทำไมถึงล้ม
เออ
แล้วเราจะแก้ยังไงดี ไม่อยากล้มทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบ
เออ ค่ะ เหตุผลแรกเลยไม่ใส่รีเทนเนอร์พลาสติก
ฮะพูดง่ายๆคือว่าถ้าเราก็ล็อกไว้เลยแหละ
เออ
รีเทนเนอร์คือเครื่องมือคงสภาพฟัน
ใช่แต่ว่าเรา
ไม่ใส่
บอกลามันไป
แต่บางคนไม่ใส่ก็ไม่ล้ม
ใช่หรือว่าล้มน้อยมากแบบในระดับที่เขารับได้อะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ปัจจัยมันก็จะมีปัจจัยที่แบบทำให้บางคนแบบ
ทีนี้เราพูดกันถึงสาเหตุก่อนดีกว่า
ใช่ เป็นเยอะเป็นน้อยล้มเยอะล้มน้อยเออปัจจัยที่จะทำให้ฟันล้มมากๆเลยก็คือ
ครับ
ต้องพูดก่อนว่าฟันที่อยู่ในช่องปากอ่ะเขาอยู่ balance ด้วยอะไรบ้าง
ครับ
ฟันที่จะอยู่ได้แบบอยู่นิ่งมีเสถียรภาพที่ดีแบบไม่ล้มเยอะอ่ะก็คือมันจะมีเหงือกแล้วก็กระดูกที่รับรากฟันอันเนี้ยต้องมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง
ครับ ครับ
เพื่อที่จะล็อกให้ฟันแน่นเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็แรงที่จะมาดันให้ฟันแบบล้มเอียงได้ก็คือ ฟันข้างเคียงกันเนี่ยแหละเขาจะดันล็อกกันทำให้ฟันไม่ล้มซ้ายล้มขวาเอียงหน้าเอียงหลังคือเราต้องมีฟันข้างเคียงที่ครบถ้วน
ครับ
แล้วก็แรงอื่นๆอีกก็คือการสบฟันที่ดีก็จะช่วยล็อกฟันให้อยู่ในตำแหน่งนั้นได้เป็นอย่างดี
ครับ
ไม่เคลื่อนเยอะแล้วก็แรงจากกระพุ้งแก้มริมฝีปากพวกนี้ก็จะมีผลดันฟันอีกอย่างหนึ่งก็คือลิ้นก็จะมีแรงที่มาดัน
ครับ
เหมือน
อันนี้
หมอโชคน่าจะมีเคสคนไข้โรคเหงือกฟันก็จะแบบ
โยกอยู่แล้ว
แล้วก็จะบานออกเพราะว่า
ใช่ครับ
กระดูกมันแบบไม่แน่นแล้วแล้วลิ้นก็จะดันออกมามันฟันมันก็จะบานออก
ไม่ดี ดันมาอีก นั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราจัดฟันเสร็จเนี่ยในกรณีที่ทุกอย่างมาลงตัวการไม่ใส่รีเทนเนอร์หรือใส่น้อยก็อาจจะทำให้มัน
เออ ใช่
relapse น้อยมากๆ
อ่า
ถูกไหม
น้อยมากละกันแต่ว่ามันก็อาจจะล้มบ้างแต่ว่ามันในระดับที่เราแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากแบบอาจจะล้มนิดหน่อยแต่ว่าการสบฟันอะไรมันจะยัง
รับได้ เพราะว่าฟันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าฟันคนเราเนี่ย
รับได้อยู่
dynamic คือมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลา
เออ ใช่ คือเราถ้าคนไข้ต้องการให้ฟันเหมือนสภาพตอนถอดเครื่องมืออะ
ก็ต้องใส่รีเทนเนอร์เท่านั้น
ก็ต้อง retainer 100% ห้ามทิ้ง มันไม่มีการแบบไม่ใส่แล้วมันจะคงอยู่ได้
นะครับ เพราะ ว่าฟันของเราเนี่ยเคลื่อนที่ตลอดเวลา
แบบนั้น ใช่เพราะเราแบบใช้งาน ฟันมันใช้งานเยอะมากในแต่ละวัน
ครับ พูดกลืนกินเคี้ยวนะครับหมดเลยเพราะว่าการพูดบาง
อืม
สระสอเสือฟอฟัน
บางคำใช่
ฟันจะโดนริมฝีปากก็มีแรงกระทำต่อฟันแล้วทำบ่อยๆบ่อยๆฟันมันก็เคลื่อนได้
ใช่ ใช่ ใช่
หรือการกลืนถ้าเรากลืนแล้ววางลิ้นผิดตำแหน่ง
ใช่
ฟันก็จะบานออกนะครับก็เป็นเรื่องปกติหรือฟันเราไม่ครบฟันก็จะเริ่มล้ม
อืม ใช่ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือสาเหตุคลาสสิกที่หมอแอลว่าก็คือเริ่มเป็นโรคเหงือกเมื่อก่อนเหงือกดีแต่พอปล่อยปละละเลยมันก็เหมือนกับเราเอาเสาหลักก็คือฟันไปปักในดินแต่ดินมันทรุดลงทรุดลงมันก็งอนแงนงอนแงน
ใช่ ใช่ เออดินมันเหลวมากมันก็เสามันก็
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ ฟันเราคงสภาพดีก็ต้องมานึกถึงพื้นฐานก็คือฟันเราเหงือกเราดีก่อน
เหงือกกับกระดูกที่รับรากฟันต้องแข็งแรงไม่เป็นโรค
ไปหาคุณหมอเหงือกขูดหินปูนแล้วก็ตรวจเช็คทุก6 เดือน
ใช่ เช็คสภาพฟันเป็นประจำใช
ใช่
่
จากนั้นก็มาดูถึงคำนึงถึงเรื่องแรงอื่นๆ
แล้วก็ อ่ะฟันข้างเคียงเราครบไหมถ้าหลังจากจัดฟันมันมีช่องว่างแล้วคุณหมอบอกว่าต้องใส่ฟันที่ตำแหน่งนี้
ก็ควรไปใส่นะครับ
ใช่ถ้าปล่อยไว้มันฟันมันจะล้มอย่างรวดเร็ว
นะครับ
อ่ะ
หรือคนไข้บางคนกลืนผิดวิธีก็อาจจะต้องไปฝึกการกลืนให้ถูกต้อง
ใช่ ใช่การกลืนการพูดเนี่ยปลายลิ้นมันจะต้องไม่ไปโดนฟันมากหรือว่าการกลืนหลักๆอ่ะก็คือปลายลิ้นจะต้องแตะที่เพดานปากด้านบน
ถ้าใครกลืนแล้วลิ้นแตะฟันเนี่ยฟันจะบานออกนะ
ทุกจังหวะใช่เออคือมันจะไม่ หลังจากจัดฟันมันจะคุมไม่อยู่อะค่ะมันไม่มีเครื่องมือในการล้างฟันไว้แล้วพอไม่มีเครื่องมืออะแล้วเรายังกลืนวิธีนั้นอยู่อะ
ครับ ครับ อือหือ
ฟันมันก็จะบานกลับมาเหมือนเดิมใช่หรือพฤติกรรมบางอย่างแบบการดูดนิ้วเราเลิกไม่ได้จัดฟันเอาเข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพฤติกรรมกลับมาอีกมันก็ไม่หายค่ะเออซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เราก็ต้องฝึก
บานออกอย่างรวดเร็ว บานอีก
ให้มันหายไป
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังคือการใส่รีเทนเนอร์เนี่ยคือ the best
ใช่
แต่ว่าจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าฟันเรามัน dynamic
ใช่
ถ้าเราตัด factor ปัจจัยเหล่านั้นออกฟันเราก็จะเคลื่อนน้อยลง
อืม ใช่
นะครับพฤติกรรมการกลืนการกินดูดนิ้วใช่ไหมฟันล้ม
อา ใช่ ใช่
ฟันหายไปก็คือแก้ให้หมด
เออ ใช่มันก็จะทำให้ความเสี่ยงในการที่จะล้มมากๆน้อยลงใช่
ลดลง ทีนี้มาถึงบทสรุปหมอแอลมีอะไรสรุปไหมครับ
ก็คือการป้องกันฟันล้มหลังจากจัดฟันที่ดีที่สุด
จัดฟัน
และคงสภาพได้ดีที่สุดเลยก็คือการใส่รีเทนเนอร์ซึ่งแบบรีเทนเนอร์มันก็มีหลายแบบแบบติดแน่นหรือว่าแบบถอดได้
ครับ
ค่ะก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอดูเพื่อว่าเราเหมาะกับเครื่องมือแบบไหนใช่ค่ะจะได้เป็นแบบที่เหมาะสมถูกต้องสำหรับคนไข้
เราเหมาะสมแบบไหน ส่วนปัจจัยอื่นๆให้เราพิจารณานะครับถ้าเราสงสัยว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าจากคลิปนี้นะครับเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยปรึกษาคุณหมอได้
อืม ใช่
ว่าเรามีแนวโน้มที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อให้ ฟันเราเนี่ยล้มยากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าการจัดฟันแต่ละทีก็มีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดฟันเพียง1ครั้งเราได้สิ่งที่เราต้องการ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์หมอแอลจะเข้ามาตอบนะครับทำคลิปตอบเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับ